สวัสดีค่ะ ชื่อสิริอร ริชาร์ดสันนะคะ อยู่ที่โชว์รูมบายซีมีความประทับใจกับวัดไทยที่ไบรตันนะคะ คือใกล้บ้านแล้วก็ไปมาสะดวก ได้ทำบุญบ่อยๆ เพราะว่าใช้เวลาไม่นานจ้ะค่ะเชิญชวนชาวไทยใน เขตนี้นะคะไบรตัน รันซิงโชว์รูมบายซีเวอร์ดิงมา ทำบุญที่วัดไบรตันนะคะ ท่านมาแล้วท่านจะ ได้เห็น หลายๆอย่างที่นี่ ในทางพุทธศาสนา ขอเชิญชวนทุกท่านค่ะ ขออวยพรให้วัดไบรตันในวาระครบรอบ 1 ปีในวันที่ 3 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ คนไทยในอังกฤษ จะได้มา ทำบุญมาชุมนุมมาทำ กิจกรรมร่วมกันในทางพระพุทธศาสนา
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อกิตยานีลิเดลนะคะ ชื่อเล่นชื่อนีค่ะ ก็ดีใจนะคะที่มีวัดไทยที่อยู่ใกล้ๆบ้านได้มีโอกาสมาสะสมเสบียงบุญ ก็มาบ่อยๆอะค่ะ ที่มีโอกาสในวันหยุด แล้วก็อยากจะเชิญเพื่อนๆ พี่น้องชาวไทย ที่เป็นศาสนาพุทธนะคะ มาทำบุญนะคะ สะสมบุญกุศล เพราะว่า คนเราเราไม่รู้ว่าเราจะมีโอกาสได้ อยู่ตรงนี้ทำตรงนี้อีกนานแค่ไหน แล้วเราก็โชคดีที่ได้เกิดมาเจอพระพุทธศาสนานะคะ แล้วก็ได้ชมรายการของทางวัดนะคะ ก็มีให้ธรรมะ แล้วก็สวดมนต์ตอนเช้าตอนก่อนฉันเพลนะคะ ดีมากนะคะ ท้ายสุดนี้ก็ขอ Happy Birthday วัดไทยในไบรตันนะคะ ที่ ครบรอบ 1 ปี ค่ะ แล้วก็ขอให้วัดไทยไบรตันมีแบบว่าเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป แบบว่ามีคนมาทำบุญเยอะๆ แล้วก็ได้แบบมีวัดที่เจริญรุ่งเรืองให้คนไทยที่นี่ได้ทำบุญสืบต่อพระพุทธศาสนาต่อไปนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเกษมจันดี อยู่ไบรตันนะคะ ชื่อเล่นชื่อต่ายค่ะ ความประทับใจตั้งแต่เริ่มแรกตั้งแต่รู้ว่าพระจะมาโปรดที่ไบรตันนะคะ ก็มีคุณพี่แตนน้องลุงเป็นสะพานนะคะ ให้มาร่วมกันช่วยสร้างวัดกับพระอาจารย์ณัฐิวิทย์ ซึ่งตอนนั้นประทับใจคือเป็นวันที่ประทับใจคือสตรีไทยค่ะ พระอาจารย์มาในวันที่ลมแรงมาวันนี้พายุนะคะ แล้วก็เห็นพี่น้องจากเวอร์ติ้งทั่วทุกมุมอีสบอนมาร่วมกันที่ร้านสติไทย คือหนึ่งเป็นที่ประทับใจค่ะ คือทุกคนมาด้วยหลั่งไหลด้วยความศรัทธาของทุกท่านที่ตั้งใจมาแม้จะลมจะแรงนะคะ กรมอุตุเขาประกาศไม่ให้ออกจากบ้านแต่ทุกคนก็ยังออกมาด้วยแรงศรัทธาทางพระพุทธศาสนานะคะ ทุกคนก็เป็นจุดเริ่มต้นนะคะ เริ่มแรกนะคะ แล้วก็พระอาจารย์ได้มาวางรากฐานไว้ แล้วท่านกลับมา ช่วยสานต่อกับท่านคือวันที่ 3 นี้จะครบรอบ 1 ปี ซึ่งทุกท่านที่ได้มีส่วนร่วมไม่เคยมาวัด แต่ว่าก็ยังฝากตั้งปัจจัยนะคะ เพราะว่าพี่น้องชาวไทยที่อยู่ประเทศอังกฤษเนี้ยคือทุกคนต่างมีภาระและหน้าที่นะคะ ก็ส่งออนไลน์มาช่วยสนับสนุนวัดไทยตั้งแต่เริ่มแรกจนถึงนาทีจะครบรอบ 1 ปีวันที่ 3 นี้นะคะขอเชิญชวนทุกท่านชาวไทยถึงและก็ชาวต่างชาตินะคะ มาร่วมสร้างเป็นจุดหนึ่งเดียวในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา มา ร่วมกันสร้างเพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาของเราให้ก้าวไกลไปนะคะ เรียนเชิญทุกท่านนะคะ วันที่ 3 เนี่ยครบรอบ 1 ปี ขอเชิญชวนทุกท่านร่วมกันมาเป็นสักขีพยานมาฉลองในวันครบรอบ 1 ปีกับวัดไทยไบรตันของเรานะคะ จะอยู่เมืองนอกเมืองไหนนะคะ สามารถชมที่ออนไลน์ได้ที่เพจวัดไทยไบรตันหรือ YouTube วัดไทยไบรตันได้ค่ะ ขอจงบันดาลให้วัดไทยของเรานะคะ พบแต่ความสุขความเจริญ แล้วก็มีผู้ใหญ่ใจบุญมีเศรษฐีอุปถัมภ์มาช่วยสนับสนุนให้ใหญ่ขยายไปเพื่อที่จะให้รับรองของสาธุชน อุบาสกอุบาสิกาได้เข้ามาปฏิบัติธรรมในศาสนกิจคือช่วยกันเผยแผ่พระพุทธศาสนาได้สร้างกรรมฐานคือรักษาใจ นะคะ ก็กลับสวัสดีค่ะ